มา เปิดการ์ดของ น้องแทน นะฮะ อ๋อแล้วก็ตีบวกด้วย ตีบวกมีทั้งหมด ตอนนี้เอาเวทไว้ 182M เราทำอะไรก่อน ต้องขอบคุณที่ส่งการ์ดมาเปิดการ์ดก่อน ขยะ เอาขยะออกเอาขยะออกเขาเรียกเอาขยะออก โอ้โหขยะเขา คูตินโญ่เว้ย เฮ้ย <laughs> ขยะแล้วมันมีแสง บาโลเตลลี่ แต่การกับอัพเวล81นะ บอกสถิตินะ เล่นมาจนเวล86เนี่ย อัพเวลมาตั้งหลายทีเนี่ยก็ยังไม่เคยเปิดได้จาก top 10 Legend XI ไม่เคยได้นะ โอ้โห XI เมสซี่ไหม ใจคอไม่ดีเลย ช่วงนี้ตีบวกไม่ติดด้วยนะ <laughs> บอกให้ ถือว่าเป็นอะไรที่เสี่ยงมาก มีตัวล่อไหม มีตัวล่อไหม เมื่อกี้เปิดได้เอามาล่อดิ บาโลใช่ไหมXI ไม่ได้เราต้องตีบวกให้เขาได้เว้ย เอามันขึ้นชื่อต้องตีบวก สุดยอด แล้วมันมีนี่อีกตัวนึง อาเดียน ตัวใช่ไหมซื้อ เงินก็มีให้กูล่อซะน้อยจ้ะ มันแตกปุ๊บตีเลย แตกปุ๊บตีเลย เงินหมดไว เอออย่างนี้ดิ เบ๊ะ เอาละ ใช้แต้มด้วย300,000
Immortal!
แตกเรียบร้อย เออทำไมเป็นอย่างนี้ พี่ขอโทษ มาไอดีตัวเอง เมื่อกี้ทำ ไอดีชาวบ้านเขาพังไปแล้ว ไม่ได้ตั้งใจนะเว้ย อยากให้ติดเหมือนกันเว้ย ช่วงนี้ เรียกฟอร์มพี่รุนแรงมาก ร้ายแรงมาก นี่ตีเลยไม่ติดเลย ดอกนี้เพื่อแทน เจ็บแต่จบ ดอกนี้เพื่อแทน ไป พี่จะตามน้องไป
Immortal!
โอ้โห ไอ้เหี้ย โคตรเฟล เหนื่อยใจ เจ็บเจ็บเจ็บจริง เจ็บจี๊ดเลย ตียากตีเย็นว่ะ <laughs> ช่วงนี้เนี่ย เลิก
Immortal!
โอ้ย จะอะไรขนาดนั้น โอ้โห คุณแย่อะ พี่จะแถมเลยนะ ติดเถอะ <laughs> เออ
Immortal!
ไอ้สัส
บวกยากบวกเย็นนะวะ เว้ยเซ็งที่หาย พอเลิกครับ